เพื่อนๆที่มีเศษสายไฟเก่าๆนะครับ แล้วก็เก็บได้สะสมได้เยอะแล้วนะครับ อยากปอกนะครับ ก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ ปอกสายไฟกัน นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือถ้าเป็นสายไฟเล็กๆประมาณนี้ครับนี่ครับ อันนี้นะครับ โดยปอกโดยใบมีดคัตเตอร์นะครับ อันนี้ใบมีดคัตเตอร์เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ใบมีดคัตเตอร์นะครับ1ใบนะครับ สามารถปอกได้ 20-30 โลได้ถ้าไม่หักนะครับ ตัวนี้เอามีดคัตเตอร์โผล่มาสักประมาณ5เซน นะครับ5เซนแล้วก็ผ่า ไม้อัดแบบนี้ครับเป็นร่องเล็กๆนะครับ ใช้ เลื่อยใบเลื่อยนะครับ ตัดเข้ามาแล้วก็ตะปูดักตะปูเกลียวดักไว้นะครับ ด้านหน้าด้านข้างกับด้านหลัง นะครับ วิธีการปอก นะครับ ให้เราประคองมือนะครับ ปรับให้เป็น 45 องศานะครับ ดึงดูครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ จะปอกง่ายมากเลย <coughs> เนี่ย ดึงข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วก็ได้1เส้นแล้วแป๊บเดียวครับ เนี่ยอันนี้สำหรับสาย เล็กๆนะครับ สายเล็กเนี่ย แล้วก็จะมี เนี่ยจะดึงง่ายครับ แต่เพื่อนๆถ้าสายมันงอมากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปรูด กับเสาให้มันตรงก่อนนะครับ จะปอกง่าย ถ้าสายงอจะปอกยากหน่อยนะครับทำให้ใบมีดคัตเตอร์หักได้ นะครับ แต่อันนี้สายสั้นๆนะครับเศษๆนะครับ ที่พอปอกได้ นี่ แบบนี้ครับ ได้ ถ้ามันสั้นมากนะครับสำหรับสายที่แบบสั้นๆนะครับ ที่ปอกยากนะครับ สั้นมากๆนะครับ ให้เพื่อนๆเอาคีมจับนะครับ สมมติว่าสั้นแค่นี้เอาคีมจับแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยครับ ปอกง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ นะครับเป็นเครื่องปอกนะครับเครื่องปอกสายไฟขนาดใหญ่เล็กๆปอกไม่ค่อยได้นะครับ ผมลองดูละ แล้วก็ตั้งสเกลอันนี้สายเบอร์ 16 นะครับ 1x16 THW นะครับ ก็ต่อกับทวาร <coughs> หรือใครจะใช้มือหมุนก็ได้นะครับ แล้วแต่ นี่ครับใส่เข้าไปตั้งสเกลได้นะ มันก็จะ ออกมาลักษณะนี้เลยครับ นี่มันก็จะแตกออกมาประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ ดึงนะครับ ดึง แป๊บเดียวครับเนี่ย 1x16 ใช้ง่ายๆนะครับ แป๊บเดียว นะครับ ปอกวันหนึ่งในลักษณะการปอกเหมือนผมแบบนี้นะครับ ปอกโดยใช้มีดคัตเตอร์แบบนี้ วันหนึ่งสามารถ เคยปอกได้เยอะที่สุดก็คือประมาณ8โลถึง10โลได้ครับ เนี่ยถ้านั่งปอกทั้งวันนะเนี่ย ก็ปอกแบบนี้นะครับ เนี่ยดึงปื๊ดดึงปื๊ดมันเลย แป๊บเดียวครับ เนี่ยผม สาธิตให้ดู เนี่ยอันนี้จะยาวหน่อยนะครับ สายเบอร์4นะครับตัวนี้เบอร์4ตัวนี้สามารถดึงได้ถึงเบอร์10นะครับ เบอร์10เบอร์6นะครับ เบอร์10ก็แล้วแต่ยี่ห้อแข็งหน่อยก็ปอกยากแป๊บเดียวครับเพื่อนทุกคน ลงทุนไม่ถึง10 บาท นะครับใบมีดคัตเตอร์ ใบหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะ ประคองนะครับลองทำดูทำปุ๊บชินปุ๊บก็จะปอกได้เร็วขึ้น เนี่ยประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ